สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาตามหานะครับ ผู้ใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่นตา Micro-Blaze นะครับมื้อนี้ผมกลับมาอยู่ที่อ่ากับคุณพ่อถวิลบุญเพ่งนะครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้สิมาสอบถามนะครับว่ามีแนวคิดจังไหนนะครับจังไหนมาใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่นตัวนี้นะครับแล้วก็อ่าใส่แล้วเป็นจังไหนแน่นะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับ ผมนายถวิลบุญเพ่งครับ
ครับผม
อยู่บ้านนาตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมพ่อถวิลบันหน้านะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze ของเฮานะครับอ่าพ่อเริ่มการเลี้ยงงัวของพ่อได้โดนหรือยังครับ
โอ้โดนหน่อยเด้อหัวหน้าตั้งแต่มือแต่งงานกันหัวหน้า
ครับย้อนไปประมาณจักปีพ่อ
ปีประมาณสี่สามสิบปีแล้วครับ
ประมาณสามบัดนี้พ่อมีแนวคิดจังไหนครับจังไหนมาเลี้ยงงัวนี่ครับ
ก็ทุกคนหวังอยากรวยทุกคนนะครับ
ครับ
ก็ไปได้หลายอาชีพแล้วผลสุดท้ายมากก็เลยมาเห็นรายได้จากการขายลูกงัวนะครับ
ครับ ครับ
จากการขายงัวถือว่าเป็นรายได้ที่มั่นคงพอสมควรนะครับเพราะว่าเราลงทุนเทื่อเดียว
อืม ครับ
เราก็สามารถขายลูกเพิ่นได้ทุกปีนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีสิบแม่ยี่สิบแม่เราก็จะได้ปีละ สองสาม แสนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็พอดีกับค่ารายจ่ายในครอบครัวเราจนได้มีเงินเหลือเก็บนะครับ
อ๋อ จนได้มีเงินเหลือเก็บนะครับบัดนี้ในการจัดการภายในคอกเรื่องความสะอาดเรื่องแมลงวันเรื่องกลิ่นนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดน้อ
ก็อยู่นี่ก็สิใส่จุลินทรีย์อัน Micro-Blaze นะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับ
อ๋อ ครับ
เฮาฉีดพ่นในคอกนะครับเพื่อสิอันกำจัดไข่แมลงวันมันสิฝ่อนะครับ
ครับ
แต่เพิ่นก็สิเป็นอันจุลินทรีย์คล้ายๆแบบ อี เอ็ม เฮานะครับมันสิไปย่อยสลายขี้งัวซะเฮาซึ่งเฮาสามารถนำขี้งัวนี่ไปใส่ไร่ใส่นาแล้วเฮ็ดให้ต้นข้าวโพดเฮาที่นำมาเลี้ยงงัวนี่งามครับซึ่งปลอด้จากสารเคมีนะครับ
ครับ โอ ครับ
ซึ่งเป็นอันคล้ายๆแบบว่าวัตถุอันธรรมชาตินะครับ
ครับ
Micro-Blaze ก็ดีพอสมควรอยู่ครับแนมเบิ่งว่าอันเฮาไปใส่อันย่อยสลายขี้งัวเฮาขี้งัวไปใส่ข้าวโพดเฮาก็งามนะครับ
อ๋อ ครับ
ข้าวเฮาก็งาม
อืม
โดยที่เฮาสามารถลดปุ๋ยเคมีได้หลายพอสมควรนะครับ
ครับ
ซึ่งมันประจวบเหมาะกับอันภาวะเศรษฐกิจคุมื้อปุ๋ยแพงนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปอาศัยหรือพึ่งพาปุ๋ยเคมีนะครับขี้งัวเฮามีเต็มคอกครับ
ครับ อืม ครับ ก็สามารถใส่แทนได้เนาะ
อัน Micro-Blaze อันที่เป็นอันขวดนี่นะครับเราสามารถใส่อันสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
อืม อ๋อสองพันตอนน้ำสี่ยี่สิบเอ็ดนี่พ่อกำลังเตรียมพอดี
ผสมผสมน้ำนะ ครับ
พ่อเฮ็ดให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดจังไหน
ครับก็อันถ้าผสมน้ำยี่ สองสองถึงสามฝานะครับ
ครับ
ฉีด อาทิตย์ละเทื่อหนึ่งนะครับขันแมงวันมันหลายเท่ากับฉีด
อืม
อาทิตย์ละสองเทื่อก็ได้นะครับซึ่งบ่เป็น
ครับเดี๋ยว
ผลอันตรายกับงัวตะเห่านะครับ
อ๋อ อยู่นี่พ่อก็ฉีดเลย
แมนครับเราสามารถอันไล่แมลงวันได้นะครับ
นะครับเดี๋ยวให้พ่อผสมให้ ครับผม
ซึ่งเมื่อจากปีที่แล้วเราประสบอันปัญหาโรคอันลัมปีบ่ครับ
ออกแมนครับ
แมนก็เฮาก็ได้เพิ่นเนี่ยครับซอยดีพอสมควรอยู่หัวหน้า
อืมครับ ครับเอาเว้าย้อนไปตอนที่เฮาบ่ทันได้เจอ Micro-Blaze เนี่ยมันเป็นจังไดเกาะคอกเฮาเป็นจังได
คอกเฮาสิจื้นครับคอกเฮาสิจื้นสิบ่ค่อยแห้งเพราะว่าอัน
ครับ อืม
แมลงวันมันหลายนะครับเออบัดนี้เมื่อแมลงวันหลายยุงหลายงัวเฮาก็บ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตามหลักการเลี้ยงงัวแล้วคอกเฮาต้องแห้ง แล้วแห้งเพื่อเพิ่นสิได้กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ
อืม ครับอ๋อแล้วก็บ่ต้องมีแมงแมงวันรบกวนเนาะ
แม่นครับ
นะครับแมงวันก็ส่วนหนึ่งก็เป็น
เป็น
อ่าพาหะนำโรคมานะครับนำโรคมาหาสัตว์นำโรคมาหาคนพร้อมเดี๋ยวให้พ่อผสมให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งให้วิธีฉีดพ่นของเพิ่นดู
อันนี้เป็นสารจุลินทรีย์ Micro-Blaze นะครับดับกลิ่นครับไล่แมลงวันเฮ็ดอัน
ครับ อืม
คอกเฮาปราศจากแมลงวันและก็ยุงนะครับเฮ็ดให้งัวเฮาได้นอนได้พักผ่อน
อืม ครับ
เพิ่นก็สิได้สมบูรณ์นะครับ
ครับ
ก็บ่เฮ็ดให้เป็นโรคได้นะครับ
อืมครับสามครับ
หลังจากเฮาผสมตัวยาแล้วเฮาก็สิ พักจุลินทรีย์ตัวนี้ไว้จัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับเพื่อให้เพิ่นได้กระจายโต
ครับ
ในการทำงานดีขึ้นนะครับเขาจะคอยมาฉีดกันนะครับ
อืม ครับผม นะครับอันนี้คณะนี้เฮากะ พ่อเพิ่นก็ได้ผสมแล้วนะครับเดี๋ยวเฮารอให้ถึงกำหนดนะครับแล้วก็พ่อเพิ่นจะฉีดพ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อ่าครับพ่อครับคันให้พ่อแนะนำพ่อแม่พี่น้องถึงการใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่น Micro-Blaze นี่พ่อสิแนะนำจังไดครับ
ครับก็จุลินทรีย์อันดับกลิ่น Micro-Blaze นะครับก็ ใส่สำหรับการอันไล่แมลงวันดับกลิ่นนะครับ
ครับ
ผู้ใดที่เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงไก่ที่มีแมลงวันหลายๆก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับหรือสิมีอันบอกหรือสิมีอัน
อืม
กลิ่นเหม็นแน่เฮาก็เอาไปเทเอาไปราดก็สามารถดับกลิ่นได้นะครับ
ครับผม อันนี้ก็คือคำฝากจากพ่อนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อถวิลบุญเพ่งนะครับ ที่เพิ่นอนุญาตอ่าให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมนะครับแล้วก็เพิ่นแบ่งปันเคล็ดลับการดับกลิ่นไล่แมลงวันภายในคอกเพิ่นสู่พี่สู่น้องนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
การใช้จุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร